เจแดเลยบาทดอกที่สอง
อ่าสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับลุงเล็กนะครับผม อ่าเดี๋ยวพามาชมวัวพ่อพันธุ์นะครับผม นี่ครับบรามันแดง
อันจะลงวังหันฝุ่นกันทะลักผมทู่มา
อันนี้แล้วตัว
มาผสมหัวให้แน่เพิ่นว่า ผมอยู่แถวบกสเพิ่นว่า
<laughs>
อยู่ไสน้อวันสิอยู่กันทะลักเพิ่นว่า
อ่ะ โอ้ยดังแห้งดังแห้ง
คอยว่า เอาขนมาพี่ซะว่ะ มันถามมาที่ตัวเอาไรมาได้ครับผมความก็หูบอกเนาะก็เคยไปไหนก็ได้
นี่นะ
เรียกว่าคอยว่าบ่ไปได้ไปดอกว่าสิให้ให้เอามาพี่เนี่ยสมใหม่อยู่
อ่ะ ในในในวอนี่ก็อ่าลุงเล็กตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ไอ้ทองคำ
อ่าไอทองคำเนาะ ทองคำแล้วอายุกี่ปี
สามปีไป
สามปี
ง่วงง่วงก็ต้องนมนมนี่ล่ะ
วัวกำลังหนุ่มๆเนาะอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกลักษณะพ่อพันธุ์หน่อย
เพราะถ้าเต็มดอกป่าพุ่นเบิดปีนี้
เออยังไม่ทันเต็ม
เบิดปีนี้กลางกลางปีหน้าพุ่นเป็นสิ
นี่ว่าลักษณะพ่อพันธุ์ที่ดี
เออสิซ้ำกันกับบักนั้นเลยคอยว่ามันสิหนากว่าพุ่น
มา
หนากว่าไงอยู่
เออ
หนากว่าบาง
หนากว่าบ่ เนื้อหนังดี
นี่ขนาดว่ามันบ่ทันบ่ทันเต็มงัวมันยังเฮ็ดอุลุซ้ำกันน่ะ
แข้งขาดีอ่า
บ่สนเลยมึงแบบนี้
เรียบร้อยแล้ว สีแดง
อืมอีแน่นอน มันชื่อลูกมากินนมสิ ไอ้มันอยู่ใส่มันอยู่ใส่มันห้องอ้ออยู่มันเข้าไปพูดเข้าสวนพูดใดบ่
นะ
โอ้มันเข้าไปบ่ไปหมูมีเข้าไป
โอ้พุ่นนี่กินยา <laughs> กินยาอ่อนอยู่พุ่นสบายมันอิ่มก่อนจะไปไล่มันออกมา
รับผสม โต สมจริงผสมจะเท่าใดนี่ลุงเล็ก
เออมัน พันหนึ่งกันนะ
พันหนึ่งพันหนึ่ง
เดี๋ยวตะไก่ตะไก่
อ๋อแล้วแต่ใกล้แต่ไกลพันหนึ่งเนาะรับผสมพันหนึ่ง
เริ่มต้นที่พันหนึ่ง
เริ่มต้นที่พันหนึ่งตามระยะทางบ่ไกลไกล นี่งามแห้งโอ้
ผมเขาขนมากกับกันแค่เขาไม่เขาขนมากผสมหายขั้นหาพ่อบอก
ขันเขาขนมาเองกับพันเดียว
พันเดียว
เออพันเดียวเขาขนไปหาเฮาดิ
อืม
เออเฮา
เข้าสูงไป
นี่ด้าลุงเล็กมาแล้ว
บอกเข้าไปดอกสองพัน
ฝาก กดติดตามให้ด้วยนะครับผม
สู่ให้เขามาดีกว่ามื้อนั้นก็มาแต่ทางไผบึง มาแต่ทางไผบึงก็บอกเพิ่นว่าให้ไปแล้วก็บอกว่า
มาดู
ให้ขนมาดีกว่าบางที
ขาลายวะขาลาย
แค่พันเดียวบางทีถึงว่าเจ้าเมารถมากอะมันสิบ่แพงซ้ำให้เฮาไปนะ เฮาไปเฮาก็คิดไกลเนาะ เพิ่นก็ขนมาง้อแม่สาวมากับบ่ทันได้สมดอกแต่แรก
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
ข่อยก็ปล่อยไว้ ข่อยก็ปล่อยบักทึกไว้กับมันมันสิมันสิอยู่อยู่แต่มันทันมันทันอยู่นะข่อยก็ไปธนาคาร ไปธนาคารอันไปเฮ็ดเรื่องกันนั่นเลยเริ่มจากคนลงทะเบียนเลี้ยงโคนี่เลย
อ๋อ
ลบมาเห็นแต่หางสีกระแดอยู่อีนั่นหลุดเสือกมันก็พากันกินยางอยู่ <laughs> ยางน้ำกลนกันอยู่หางสีกระแดกระแดกระแดอยู่ เออเลยโทรบอกอยู่เพราะเพิ่นเพิ่นก็มาเอาเพิ่นก็เลยลบมาเอา เพิ่นว่าสิมาเอาค่ำๆหรือว่า
ไม่ได้แต่มันขืนนี้คือว่าแม่เจ้าก่อนยังมันทุกข์ยาก
อืมแข้งขาดีเนาะ
อืมบ่ยาก แต่ว่าเอามาหาแม่เพิ่นตัวเพิ่นจังอยู่แต่อยู่แต่มันมันบ่ให้โคมแต่ว่ามายืนอยู่กับแม่มันมันยืนเลยได
ว้า แม่คักแท้ว้าใส่ยัก
เพราะว่าง่วงมันเคยอยู่นำแม่แต่ใดมา
ไปแล้วบ่อ่ะ
ไป
อ่ะไป
ไปลูกไป
ไปไปพอแล้วพอแล้วกลับบ้านก่อน อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ไปไป
ไปกลับบ้านทองคำ ไปแล้วบ้านนี้เด้อ อ่าเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ